สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนแล้วกันรายการแคสเกมจังทีวีโอเคก็กลับมาอีกครั้งกับศึกกากชนกากครับผมไม่ได้เจอกันนานนะผม โอเค
ผม
ก็ มากับเกม challenge เกม ในมือถือมั้งฮะแต่เล่นในคอมนะผมแต่ผมเล่นในคอมเนี่ย เล่นไอ้
ครับ
อะไรเกมอะไร Smash Legend นะผม
สแมชเลเจนด์ครับผม
โอเคมาอยู่กับใครนะผม
สวัสดีครับผม KoZaaa Tv เช่นเคยครับหลังจากที่ผมห่างหายไปครับผม
โอเคบอกสาเหตุดิ
ที่ผมห่างหายไปนะครับเพราะว่าโน้ตบุ๊กผมได้เสียครับผม
โอเคก็ มากันเลยมา challenge ผมใช้นี่นะซินดี้นะผม
challenge กันเลยครับ ของผมปีเตอร์ครับ
เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนานนะผมมาดวลกันเลย
Let's go
มาเล่นขำๆเอาสัก3แมตช์นะ
สามแมตช์ครับผม
ついてこられるもんならついてきなさい。
มาดวล
มา
โอเคมา
จัดหนักจัดเต็ม
เฮ้ยไหลนะคิก
อือหืออย่างก็ไอ้มดแดง
แม่ง กูต่อให้แม่ง
อืม อุ้ยอุ้ยอือหือ
เฮ้ย ฮะ
อุ้ยเอาอยู่ในแดดด้วยอือหือ
อุ้ย ฮึบ หัว
เฮ้ยอย่า อุ้ยอือหืออย่างกับมดแดง
ทุบไปฮึบฮะ
อือหือ
ฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอืออือ
เฮ้ย อุ้ยคือได้
อุ้ย
เฮ้ย
เต็มเต็ม
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อืมอันติวืดอือหือ
คือได้
ไฟ เอือเรียบร้อย
ตูม แกระเปิด
骨まで響く
มา
อืมเกือบไป
เฮ้ย
あたいの前は
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยวืดอือหือ
ฮะ
ออกไปออกไป
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
ไปตกที
อุ้ย เอือเรียบร้อย
กระเด็นตกเฉยเลย
เอาลวงเองเดี๋ยว ตั้งหลักละมา
เอ้ยจะจุบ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 เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเออเออหือ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ้ว เฮ้ย เฮ้ย อันติ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออหือ
อันไออันไอมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอุ้ย แม่งอาวุธยาวอาวุธยาวเออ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 
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออเอออีก30 วิ
โอ้ยเหลือ30วิ
เอ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ย
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย อุ้ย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 
เฮ้ย 17วิ
เฮ้ยเอ้ย
วิสุดท้าย วืด
อุ้ยเอื้อ
เฮ้ย โอ้ยเต็มเต็ม
ยังไงพี่ก็ชนะนะ 2-1
4 3
2-1
1 0หมดเวลาพี่ชนะ
เยี่ยม
มารอบต่อไปครับผม
นี่
みんなありがとう。
อาริกาโต
โอ้ยญี่ปุ่นซะด้วย
โอเค รอบที่สองนี่เอาระยะไกลมั่งนะ เปลี่ยนตัว
ระยะไกลผม
แต่เปลี่ยนสถานนี้กัน ระยะไกล พี่เอานี้แล้วกัน
โอ้ย
เอามนุษย์ป้านะฮอกนะ ฮอกหรือฮุกเนี่ย
ของผมระยะไกลก็ เอาเป็นอลิสและกันเอ๊ะมันได้เหรอเออได้อลิสและกันครับ
อลิสมันใช้ค้อนนะ
ใช้คอร์สเหรอครับ
เออ
อ๋อ เซอร์แลม เซอร์แลมครับผม
โอเค มา ไปสองนะผม
どれ、久々に暴れてみるか。
มาครับดวลพิชิตศัตรู
ไฟ
Smash อ่า
ตัวนี้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ของพี่นี่คือมันรัวนะ <laughs> แค่นี้แหละ
ผมรัวของผมลูกซอง
จบ ลูกซองเล่นนี่นะ
ยิง แตกหนึ่ง อุ้ย แตก
โอร่า โอร่า
เอื้อโอ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว อืมแตกแตก
โอร่า
อุ้ยอันติวืด
เอ้ยเอ้ยกระโดดอึ๊บ
เฮ้ย เฮ้ยยิง
ยังเสียเปรียบมันถอยหลังนี่แหละเอ๊ะมันถอยหลังตกเลย
ถอยหลังตกอะพี่ใช่ป่ะ
มันชอบตกเลยถอยหลังอะ โอ้
ว้าวว้าวว้าว
ถอยหลังจะตกอย่างนี้แหละจะตกอย่างนี้ถอยหลัง
อ๋อ เฮ้ยพูดอีกแล้ว
แบบเนี้ยแบบเนี้ย <laughs> แบบเนี้ยตกแบบเนี้ย
นี่อ่ะ โอ้เสมอ
แล้วเมื่อกี้อะไร
แต่พี่นำอยู่ เมื่อกี้ล่วงพร้อมกัน
โอ้เนี่ย
ยิงไม่โดนจะถอยหลังไม่โดน
เออ
เออ
ตกตก
เฮ้ย เรียบร้อย โอเค
โอเค โอเครูปสุดท้ายนะผม ไม่มีตั
ครับ
วถึก
ไม่มีตัวถึกเลยครับผม ผมจะเล่นมาสเตอร์แคทครับผม
โอเคผม พี่เล่นใน
お前の影を感じる。
ลาวีดีกว่า ลาวิลาวี
ราวีราวีอะครับ
เออจะเปลี่ยนด่าน เอาด่านลาวายแหละมารอบท้ายแล้วผม
暴れてみようぜ。
มาดานลาวาครับ
ไอแมวนี่แม่ง ถ้าเป็นคนเล่นเป็นเก่งเลยนะเฮ้ย
จริงเหรอพี่
สุดละ ก็คนเล่นคล่องอ่ะดีนะ
เฮ้ยเฮ้ย ล่วง เล่นคล่องมันก็ดีนะพี่
อุ้ยเอื้อ
เฮ้ยวืด
เอื้อเอื้อ อุ้ยเอื้อ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
โดนรัวๆเฮ้ยพี่ขึ้นมาเออ
這い上がるとは。
โขมะ เฮ้ย กระจาย
โหเมื่อกี้ เฮ้ยอ่ะ เอา เอื้อ
ไปดอกแรกดอกแรกไปเลยจ้ะ
เปิดบัตร
อุ้ย ไอตัวนี้ได้เปรียบคือเนี่ยมันดึงได้
หลบ
อุ้ย อุ้ย เอื้อเอื้อเอื้
เอ อ
อ
หนึ่งเท่าครับผม
期待は裏切らないぞ。
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยไม่โดน
อือ
เฮ้ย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 เกือบแล้ว
อือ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  ยา
โอ้ เออเต็มเต็ม2-1
ชู2นิ้วหน่อย เอื้อเอื้อ แม่ง
จังหวะ
คุล่า
ไอ้
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอื้อหือ
ไปแล้วไปแล้วอันนี้ก็
เฮ้ย
เก็บเลือดอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
อ่อนให้เก็บเลือดมาเก็บเลือดมา
ครับครับโอเคโอเค อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว
ถ้าเป็น
อุ้ย 30 วิ
30 วิ เอื้อ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
เอื้อ เรียบร้อยแพ้
โอเคครับผม
สุดยอด ถือว่าพี่ท็อปชนะครับผม
โอเคนะผมมาก็ขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเคไป ละ
สวัสดีครับ
โอเค จบสวยนะผมจบสวยจบสวย